Welcome back AK Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาดำดิ่งสู่โลกของเครื่องบินขับไล่ล้ำยุคจากประเทศจีนอย่าง FC-31 J Falcon หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ J31 ซึ่งเป็นผลงานจากบริษัท Shenyang Aircraft Corporation ที่ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในประเทศและการส่งออก จุดเด่นของมันไม่ได้มีแค่รูปลักษณ์ที่คล้ายเครื่องบินขับไล่ขั้นที่ 5 ของชาติมหาอำนาจเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสมรรถนะเทคโนโลยีและต้นทุนที่ถูกมองว่าเป็นคู่แข่งโดยตรงของหลายประเทศในยุคใหม่ การรีวิววันนี้เราจะลงลึกทั้งเรื่องขุมพลัง ระบบเรดาร์การพรางตัวอาวุธ และราคาประเมินสำหรับผู้ที่สนใจว่าหากชาติใดต้องการจัดหา FC-31 จะอยู่ในระดับไหนรวมถึงแนวโน้มการส่งออกในอนาคต ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะว่า FC-31 ไม่ใช่พัฒนาเพื่อทดแทนเครื่องรุ่นเดิมเหมือน J10 หรือ J11 แต่ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งขันในตลาดโลกและรองรับกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนในบางภารกิจ โดยเฉพาะงานโจมตีทางอากาศที่ต้องการความทันสมัยและพรางตัว ซึ่งโครงสร้างตัวเครื่องเน้นรูปทรงเหลี่ยมแบบสตีลมุมปีกและลำตัวถูกออกแบบมาให้ลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ คล้ายกับแนวคิดของ F-35 Lightning II เครื่องบินขับไล่ล้ำยุคของสหรัฐ จุดนี้เองที่ทำให้หลายฝ่ายเรียกมันว่า F-35 เวอร์ชันจีน แม้ในรายละเอียดจะยังไม่เทียบเท่าทางตะวันตก แต่จีนก็พยายามผลักดันให้ FC-31 ขึ้นสู่แนวหน้าในตลาดต่างประเทศ ขนาดลำตัวของ FC-31 อยู่ในระดับกลางความยาวประมาณ 16.9 เมตร ระยะปีกกว้างราว 11.5 เมตร น้ำหนักเปล่าอยู่ประมาณ 17 ตัน และบรรทุกอาวุธได้มากกว่า 8 ตัน ความเร็วสูงสุดระดับแมท 1.8 ถึงแมท 2 ขึ้นอยู่กับรุ่นเครื่องยนต์ที่ติดตั้ง ปัจจุบันมีการใช้เครื่องยนต์ WS-13 รุ่นปรับปรุงที่จีนพัฒนาเองแทนการพึ่งพาเครื่องยนต์รัสเซียแบบ RD-93 ที่เคยใช้ในช่วงต้นแรงขับดันอยู่ในระดับ 8,500 กิโลกรัมต่อเครื่องยนต์ 1 ตัว ซึ่งหากมีการพัฒนาต่อยอดเป็น WS-19 ในอนาคตอาจดันสมรรถนะขึ้นได้อีก การบินขึ้นด้วยการพรางตัวการไต่ระดับและความคล่องแคล่วในการต่อสู้อากาศสู่อากาศจึงเป็นจุดขายสำคัญของรุ่นนี้ ระบบอาวุธของ FC-31 ถูกออกแบบให้บรรทุกภายในลำตัวแบบ Internal Weapon Bay เพื่อคงความสามารถในการลดการสะท้อนเรดาร์ เช่นเดียวกับเครื่องบินล่องหนยุคใหม่ อาวุธที่สามารถบรรทุกได้รวมถึงจรวด PL-10 ระยะใกล้ PL-12 และ PL-15 สำหรับระยะกลางถึงไกลนอกจากนี้ยังรองรับระเบิดนำวิถีแม่นยำแบบเบโด ซึ่งเป็นระบบนำร่องดาวเทียมของจีนเอง การโจมตีพื้นดินแบบ stand-off และการสนับสนุนทางอากาศจึงเป็นภารกิจที่สามารถครอบคลุมได้ ระบบเรดาร์คาดว่าใช้ AESA Radar รุ่นใหม่สามารถตรวจจับเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน มีระบบ Data Link สำหรับประสานงานกับเครื่องบินลำอื่น และฐานบังคับบัญชาภาคพื้นดิน ในแง่การพรางตัวระดับ RCS หรือ Radar Cross Section ของ FC-31 มีการปรับปรุงจากเวอร์ชันต้นแบบหลายครั้ง ทั้งการออกแบบช่องดูดอากาศการเคลือบผิวแบบแรมและการปรับส่วนหางให้มีลักษณะคล้ายกับเครื่องบินสเตลธ์ตะวันตก แม้จะยังไม่สามารถเทียบระดับเครื่องบินที่เข้าประจำการของสหรัฐได้อย่างเต็มรูปแบบ แต่ในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาหรือกลุ่มชาติที่ต้องการเครื่องบินเจน 5 ราคาประหยัดถือว่า FC-31 เป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองมาก การพัฒนา FC-31 ยังเชื่อมโยงกับแนวคิดการใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบินรุ่นใหม่ของกองทัพจีน โดยเวอร์ชันที่หลายคนคาดว่าจะถูกประจำการจริงคือรุ่นที่พัฒนาเพิ่มเติมให้ใช้ในนาม J35 หรือรุ่นดัดแปลงบนเรือซึ่งจะแข่งขันกับ F35B หรือ C ในด้านบทบาทช่วงชิงอำนาจทางทะเล จุดนี้ทำให้หลายประเทศในเอเชีย ตะวันออกกลาง หรือแอฟริกาสนใจสอบถามข้อมูลเชิงลึกเพื่อประเมินว่าควรลงทุนหรือไม่ ในด้านราคาถึงแม้จีนจะยังไม่ประกาศราคาทางการอย่างชัดเจน แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านการทหารคาดการณ์ว่าหากเข้าสู่สายการผลิตเพื่อส่งออก ราคาต่อเครื่องจะอยู่ในช่วงประมาณ 70-85 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เสริมระบบอาวุธและการฝึกอบรมรวมถึงสัญญาบำรุงรักษาระยะยาว ถ้าเทียบกับ F-35 ที่ราคาต่อเครื่องสูงกว่า 100 ล้านดอลลาร์ขึ้นไป FC-31 จึงถือว่ามีมูลค่าการลงทุนที่ต่ำกว่าในระดับเห็นได้ชัด กลุ่มประเทศที่เคยมองหาเครื่องบินเจน 4.5 หรือเจน 5 ราคาย่อมเยาอาจหันมาพิจารณา FC-31 รวมถึงบางชาติในตะวันออกกลางแอฟริกาและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในด้านเทคโนโลยีการบินระบบคอกพิทของ FC-31 ใช้การแสดงผลแบบ Glass Cockpit จอแบนขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้นักบินมองเห็นข้อมูลได้ครบถ้วน มีระบบควบคุมแบบ HOTAS และหมวกนักบินแบบ HMD ที่ช่วยให้ล็อกเป้าหมายด้วยการมอง การเชื่อมต่อข้อมูลผ่าน Data Link ยังช่วยให้ทำงานเป็นฝูงบินร่วมกับ UAV หรือเครื่องบิน AEW ได้อย่างมีประสิทธิภาพจุดนี้เป็นสิ่งที่จีนพยายามพัฒนาเพื่อไล่ตามเทคโนโลยีของชาติตะวันตก อีกหนึ่งจุดที่ควรพูดถึงคือเครื่องต้นแบบของ FC-31 มีการปรับปรุงหลายครั้งจากรุ่นแรกจนถึงรุ่นล่าสุดที่มีการปรับดีไซน์บริเวณหัวลำ ตัวห้องนักบินและครีบหางให้มีความทันสมัยขึ้น น้ำหนักลำตัวยังคงไม่หนักจนเกินไปทำให้การเร่งความเร็วและการเลี้ยวในระยะประชิดทำได้ดี มีการติดตั้งระบบป้องกันตนเองทั้ง ECM และระบบตรวจจับการล็อกเป้าหมายจากข้าศึก เพื่อเสริมความอยู่รอดในสนามรบสมัยใหม่ นอกจากนี้ประเด็นที่น่าจับตามองคือ FC-31 อาจเป็นโมเดลหลักที่จีนเตรียม